ผู้ชมฮะร้านนี้เป็นร้านขนมมันหวานญี่ปุ่นเจ้าดังเนาะตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอ
<laughs>
มาจากบางแสน
มาจากบางแสน
ครับ
ตอนนี้เรียกว่าดังในโซเชียลมากๆร้านนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยเจ้าของร้านมีชีวิตที่ดีขึ้นคือ
จ้า อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
ไม่เคยทำขนมเลย
อืม
น้อง
ไม่เคยทำขนมเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ใช่
แล้วก็ร้านเนี่ยมาพลิกเมื่อทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจทำร้านร่วมกันขอต้อนรับวิวและแพทจากร้านไอราวินค่ะ
ไอละวิน
สวัสดีน้องแพทน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วิว
สวัสดี
ครับ
ครับนะฮะโอ้
ค่ะสวัสดี
ครับผม
story น่าสนใจ
อืม
คู่นี้
ครับผม
จริงๆไอราวิน
นะฮะ
เข้าสู่ปีที่อะไหรอะ
คืออะไร
ปีที่สี่ค่ะ
ชื่อที่สี่ ไอละวินมาจากอะไรความหมายของชื่อ
ไอราวินเป็นชื่อหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณ
นั่นแหละมูเต็ม
อ๋อ
มู
เต็ม
ไปแล้วเต็มตัวเลย
เต็มที่เลย
มูเต็มเต็ม
รอ
อ๋อ
ท่านเข้าฝันให้มาเปิดร้านได้ไหม
ไม่ใช่ค่ะคือหนูว่าเกิดวันพุธใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยแบบตอนที่ทำธุรกิจอะยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดีก็เลย
อ่าฮะ จ้ะ
search Google ว่าชื่อสำหรับคนเกิดวันพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เลื่อนไปเจอชื่อเนี้ยค่ะไอราวินชื่อสุดท้ายแล้วก็เลยแบบว่า
อ๋อเหรอ
มันดูไม่ใช่ชื่อคนเกินไปแล้วก็มันชื่อมันดูใช่
มันเพราะมันมีความละมุน
มันแบบอ่านแล้วรู้สึกว่าชอบในครั้งแรกเลยก็เลยเอาไป
อ่าฮะ
search ความหมายต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อฮะ
ก็พอ search ปุ๊บชื่อเนี้ยเป็นชื่อหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเป็นใน part ของที่ดูแลขุมทรัพย์อะค่ะ
อ๋
โอ
โอ้โ
ใช่
้ดีทุก
อ
ห
อย่างเลย
ไม่แต่เอาจริงนะ
ดีทุกอย่าง
อันนี้แหละคือมูที่ถูกต้องกันเลย
ถูกต้อง
มูแบบหลักในหลักความเป็นจริงมูในห
อ่า
อืม
ลักวิทยาศาสตร์
มีหลัก
เออ
มูที่
การมีหลักการ
มีหลักการ
มูอยู่กับโลกออนไลน์นี่แหละถูกต้องป่ะไม่ใช่มูไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ได้มูไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
เออ
ถูกต้องป่ะเพราะหนึ่งชื่อมันเพราะด้วย
ผม
ชื่อเพราะ
ใช่
สองปรากฏว่าใน Google มันบอกเรามาเป็นอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับขุมทรัพย์ถ้าสมมติเราใช้ชื่อนี้มันก็ความหมายดีมีนิ่ง
ความหมายดี
ใช่
ดี
อืม
บางทีไม่ต้องไปหาหมอดูหรอกเราก็ดูใน
ใช่
Google เนี่ยแหละ
อ่
ใช่ค่ะ
ถูก
เอาที่เรา
า
ต้องป่ะ
สบายใจทุกอย่างอยู่ที่เราสบายใจ
ใช่
เริ่ม
เนาะ
แล้วปรากฏว่ามันบวกลบคูณหารมาแล้วเราสบายใจ
ถูกต้องแล้วชื่อเพราะด้วย
ใช่ ใช่
ชื่อเพราะด้วย
ดูไม่เหมือนแบบเป็นของขลังเนาะ
เออถึงต้องถามมันคืออะไรนึกว่าชื่อหนูกันเอง
อ่า
ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ใช
บางคนก็แบบว่าบอ
่
เออ
กว่าเออเอาชื่อตัวเองมาตั้งเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ชื่อเพราะมาก
ของวิวคือย้อน4 ปีที่แล้วก็คือเป็นเจ้าของร้านก่อน
ใช่ค่ะ
อันนั้นเปิด
อันนี้เป็นลูกค้า
แพทเป็นลูกค้า
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมั้งแต่เด็กๆไม่ใช่อะไร
ๆอ้าว
ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือเป็นลูกค้ากับคนขายของ
นี่ story เขาน่าสนใจ
เออ เออน่าสนใจ
ครับผม
มันเริ่มขึ้นได้ยังไงเรื่องราวอ่ะ
หนูขายอะไรตอนนั้นหนูขายอะไร
คือตอนนั้นหนูก็ขายสิ่งจุดเริ่มต้นของไอราวินก็คือขายแซลมอนก่อนค่ะ
อ๋ออันนี้ก่อน
แซลมอนดอง
ใช่ก็คือขายแซลมอนดองก่อนเพราะว่าเราทำงานประจำใช่ไหมคะแล้วก็พอลาออกจากงานประจำก็เลยเพื่อนเราขายแซลมอนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเรียนกับใครเราไม่มี
อืม
how to การทำธุรกิจเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยแบบเริ่มต้นจากเพื่อนไปขอให้เขาสอนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนทำงานประจำทำอะไรคะ
ตอนนั้นทำงานล่าสุดที่ทำคือทำอยู่ที่กกทค่ะการกีฬา
การกีฬาแห่ง
การกีฬาแห่ง
ใช่
อ๋
ประเทศไทยอ๋อ
ประเทศไทย
อ
อ่าแล้วออกมาจากการกีฬาก็คิดจะทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
เอาที่เพื่อนทำเป็นอ่ะก็เลยให้เขาสอน
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกสุดนะ
ก็เลยแบบว่าเอาแบบ
ก็คือวิวก็กลับมาที่ชลบุรีเพราะเป็นคนชลบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ลาออกจากกทมาแล้วก็มาทำแซลมอน
ใช่ ใช่
ใครเป็นคนแนะนำให้ทำแซลมอน
คือหนูว่าไม่มีเพื่อนที่ทำธุรกิจอื่นเลยก็เลยไม่รู้จะไปขอใช่ก็เลยไปขอ
เออ อ๋อมีเพื่อนทำอยู่แล้ว
อ๋อ
ความ เขาเรียกอะไรความคิดเห็นใช่ขอความ
ขอความรู้อ่ะ
ซึ่งตอนนั้นแซลมอนดองก็บูมมาก
รู้จากเขา ใช่ค่ะตอนที่ทำขายดีมาก
ขายดีมาก
อื
อ๋อ
ม
ฮะ
ขายดีขนาดไหนครับน้องวิว
ขายดีแบบว่าคือหนูแบบนอน3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยต้องตื่นมาแล่ปลาแกะกุ้งแล้วก็แบบทำอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ย
โอ้
ทำคนเดียว
เหรอ
ใช่ค่ะทำคนเดียว
จากความฝันจริงๆเราอยากไปเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ค่ะ
เพราะความคิดตอนนั้นน่ะจุดเริ่มต้นคือถ้าสมมติคิดว่าถ้าเราเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยชีวิตครอบครัวเราจะดีขึ้น
อืม
อืม
ใช่
อืมอืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะมันลำบากขนาดไหนลูก
ลำบากที่แบบว่าคืออาจจะไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่เหมือนแบบเราอยากมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเพื่อที่ว่าเราเรียนจบมาแล้วเราจะเอาเงินตรงนั้นไปทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็แบบประหยัดด้วยการแบบกินไข่ต้มแทบจะทุกวันเลยอะไรเงี้ย
อืม
ว้าว
อืม
แต่ว่าแบบเหมือนที่บ้านเขาก็ส่งเงินมาให้นะแต่ว่าเราอยากเก็บเงินตรงนี้เพื่อว่าวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็เก็บเงินฉุกเฉินไว้ดีกว่า
อืมอืม ทำงานส่งตัวเองเรียนด้วยช่วงนั้น
ใช่ค่ะก็มี
คือไม่รบกวนเงินพ่อแม่เลย
ก็ที่บ้านก็ส่งมาให้หนูก็แบบขี้งกอะไรเงี้ยก็เก็บเก็บเก็บจนแบบว่าเรียนจบแล้วก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
เท่าไหร่ตอนนั้น
ก็100,000คือตั้งไว้แบบ100,000ตอนอายุแบบ19
โอ้ เก่ง
โอ้
20 อะไร
นะเก่งนะเออประหยัดอดทนเนอะ
เธอเก่งนะเยอะนะแสนหนึ่งอ่ะ ถูกแล้วก็ลงทุนไปกับแซลมอนกับกุ้งดอง
เออ
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนเรียนจบมาปุ๊บทำไมทุกวันนี้คนชอบคิดว่าไม่ชอบทำงานประจำ
อืม
ตอนนี้เหรอคะ
ตอนเนี้ยตอนที่จะแบบตัดสินใจที่จะเปิดร้านเนี่ย
คือตอนนั้นที่ลาออกมาจากงานประจำอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะหนูก็ยังทำงานประจำอยู่แต่อาจจะเป็นในเรื่องของแบบเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ยที่มีผลต่อจิตใจ
อ๋อมันเหนื่อยเนาะ
อ่
เราใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
าโอเค
แล้วก็ด้วย
อันนี้เป็นเจ้านายตัวเองด้วย
ใช่แ
อ่
อืม
ต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยความยากที่ต่างกัน
า แต่ก็ต้องสู้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แต่ทำงี้ทำเท่าไหร่เราได้เท่านั้นเนอะทำ
ฮะ
ใช่
นู้นได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่
เคยขายได้เยอะสุดวันนึงเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ขายได้เยอะสุดวันหนึ่งก็3-4 หมื่นค่ะ
30,000 40,000
โอ้โห
ใช่
ขาย
วัน
จริงป่ะ
แซลมอนน่ะเหรอ
เดียว
แถวแซลมอนอย่างเดียวเลยนะโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
เอาแล้วคนนี้มายังไงคนนี้มายังไง
คือ
แพท
แพทมายังไง
คือพี่
แพทมา
แพ
เราไป
จอยไง
ทเรา
เราไปดอยร้านเขายังไงลูก
เออเราไปยังไงเราไปร่วมกับเขายัง
เออไป
วิธีดอยร้านไงลูก
ไงเออ
ปกติคืออยู่บางแสนแล้วแบบร้านบางแสนมันไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือเป็น
ไม่มีแซลมอนดอง
ไม่ได้ชอบกินแซลมอนดองค่ะแต่จริงๆของที่ร้านที่น้องวิวทำจะเป็นแบบอาหารกึ่งกึ่งสุขภาพอะค่ะ
อ่
อ๋อเห
อ๋
า
ใช
รออ๋อแซลมอน่เรานี่คือจุดเริ่มต้นจาก
อ
ใช่
นั้นก็พัฒนาเมนูนั้นเมนูนี้มา
ใช่
ตอนนั้นตัวเองไป
เรื่อย
ใช่
ติดเขาตอนนั้นไปติดร้านเขาตอนมัน
ๆเออเราไปทำอะไรบางแสนน่ะ
เอาไม่หนูอยู่บางแสนค่ะ
อยู่บางแสนอยู่แล้ว
อ่
หนูไม่ได้อยู่
แต่ว่า
า
บ้าน
ไม่ค่ะเรียนที่กรุงเทพ
เรียนที่กรุงเทพ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าบ้านจริงๆอยู่บางแสน
อ๋อ
โอเค
ใช่แล้วก็
แล้วก็ไปร้านบ่อย
เหมือนมีน้องในหมู่บ้านนะคะแนะนำว่าแบบเออมีร้านนี้เราก็แบบสั่งสั่งบ่อยมาก
อืมอืม
อ่า
สั่งจนเหมือนน้องจำได้ว่าชื่อในแก๊ปแบบเป็นหนู
โอเค
เออเออ
โอเคมีฉายาในแก๊ปนี้
ใช่
ใช่แล้วก็เหมือนแบบอยากมีร้านแบบเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมว่าแบบ
นะฮะ
ต้องเป็นน้องอ่ะคือ
เออเออเออ
อืม
หมายถึงว่าแบบไม่ได้อยากแบบ
ไปทำที่อื่นอยาก
ต้องแบบ
ไม่อยาก
ใช
ทำกับน้องคนนี้เท่านั้น
่
ไม่อยากไปเริ่มอะไรด้วย
ไม่อยากแบบไปจ้างคนอื่นอะไรทางนั้นที่จริงๆแบบนั้นคือเราได้เยอะกว่า
ไปเริ่มกับ อืม
เออเออเออ
แน่ๆแต่ว่าก็เหมือนแบบอยากเอาร้านนี้แบบยังอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากฮุบกิจการเขาว่างั้นเถอะ
ไม่ได้อยากฮุบกิจการแต่ว่าเหมือนอยากให้แบบ
ฮะ
อยากไปร่วมด้วย
มีน้องอยู่
อยากทำกับน้องเขาหลังจาก
ไปร่วมทุน
ใช่
เป็นลูกค้ามานานเหมือนคุยถูกใจถูกคอกัน
ก็
หรือเปล่าเออบอกสิว่าใช่
ประมาณนั้น ใช่
เออ
เออเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่
อ่ะแล้วเวลาไปคุยกับเขาคุยยังไงเขาถึงยอมให้เรา
คุยกันนานไหมอะน้องแพท
จริงๆแบบแป๊บเดียวมากๆว่าแบบ
ยังไง
เหมือนตอนนั้นทักไลน์ไป
ไม่แต่ ใช่แต่คือพี่แพทอะเขาซื้อของอยู่
เออ
อ๋อเขาซื้อของเป็นลูกค้าอยู่แล้ว
แบบอยู่ตลอดตลอดอยู่แล้วใช่แล้วเขาก็ชอบแบบหาอะไรใหม่ๆมา
ใช่
ไอ้วันละ 30,000ก็พี่แพทนี่แหละ
ให้ทำ ใช่พี่แพท <laughs> พี่แพทก็29,000แล้วค่ะ
เอ
ที่บ้านที่บ้านสั่งบ่อย
อ ก็คืออุดหนุนกันมาตลอด
แล้วไง เออแล้วยังไงต่อพอเขามาติดต่อมา
แล้วยังไงยังไงแพทว่าเข้ามายังไง
อ๋อแล้วก็ถามน้องวิวไลน์ไปว่าแบบเอออยากแบบมีร้านสวยๆไหมอะไรอย่างนี้แบบเดี๋ยวพี่ลงทุนให้
อ่าอ่าอา
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อเปย์เลย
อ๋อแล้วร้านตอนแรกเราเป็นยังไงร้านตอนแรกเราเป็นยังไง
เป ตอนแรกก็เป็นแบบร้านคือเช่าอาคารพาณิชย์แล้วก็เป็นเหมือนห้องการค้าธรรมดาที่แบบ
อืม
อืม
อย่างที่บอกว่าตอนที่เราเริ่มต้นธุรกิจมาค่ะเรา
อันนี้เป็นร้านอย่างเงี้ยเหรอเมื่อก่อนเนาะ
ใช่
ใช่
แค่
ค่ะ
เรา
นี้ตอนแรกเป็นแค่นี้
ร้านแบบง่าย
ใช่ค่ะคือเราไม่มีความรู้เลยแล้วตอนที่เรามีเงินเราก็แบบจ่ายค่าทดลองนู่นนี่นั่นไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหม เออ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  อืมแสดงว่ามันขายได้ด้วย product ของเราเอง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆร้านไม่ต้องสวยก็ได้เพราะลูกค้าซื้อกลับบ้านหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
ซื้อเดลิเวอรี่หมด
ใช่ค่ะ
คนนี้มาสานฝันให้เราอยากมีร้านสวยๆไหมน้อง
อ๋อ
อ๋อตัวเองเป็นคนลงทุนเรื่องร้านใหญ่ๆให้เขาใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ร้านเป็นยังไงฮะน้องวิวน้องแพทนะ
มีภาพปกติปัจจุบันไหม
ตอนนี้ก็แบบว่า เป็นแบบร้านใน
มีไหม
เหมือนมี
ฝัน
ร้านในฝันเลยเหรอ
อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ใช่
นี่จุดเริ่มต้น
อ๋ออ๋อเป็นตึก
อ่า
นี่
อ๋อนี่เลย
ไม่น่า
เป็นคาเฟ่สวยๆเลย
มินิมอลมินิมอล
มินิมอล
นะฮะ
อืมเออ
มันจะมีภาพ
เราทำขนม
เออ
ร้านอยู่
เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นภาพร้านตอนนี้
ไม่ โอ้สวย
โอ้โหสวยเลยอ่ะ
โอ้ย
อ๋อนี่เรามาทำตรงนี้ให้เขาเลย
แต่ว่าเหมือนช่วยกันออกแบบแบบทุกอย่าง
ก็
อุ้ย
เรื่อง
สวย
เออ
สีอะไรแบบนี้
ร้านเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ
จากที่เดิมตึกเดิม
ใช่ค่ะใช่
ใช่อะที่เดิม
จากเดิมเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าวโอ้โห
นะฮะ เราใช้เงินทุ่มไปเท่าไหร่ครับน้องแพทครับ
แบบประมาณ2.5 ล้าน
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 จ่ายคนเดียวหรือเอาเงินเขาด้วย
คนเดียวค่ะ
คนเดียวสิ
โอ้โห
ก็
แต่ว่า
นายทุน
บอกว่า
ไม่แต่
นายทุน
เดี๋ยวพี่ออกทุน
ว่าน้องลงแรงไง
เออ
น้องลงแรง
น้องลงแรงแล้วหุ้นกันยังไง
ใช่ ก็หนูลงเงินน้องลงแรงแต่สุดท้ายก็
หนูลงเงินน้องแรง
50 50
ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือมีแค่สองหุ้นเท่านั้น
ใช่
ช่วยกันเต็มที่ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
อ๋อ นะฮะทำตรงนี้มากี่ปีแล้วร้านใหม่กี่ปีแล้ว
ร้านใหม่เข้าเดือนที่6แล้วค่ะ
เดือนหก
อ๋อเพิ่ง
อ๋อนี่เพิ่ง
แล้ว
6 เดือน
ใช่
แต่ร้าน
อ๋อ
เอง
ที่หนูขายอาหารมากับขนมอาหารมากี่ปี
ก็คือ 4ปี
4 ปี
4 ปี
ก็คือยังอยู่ที่เดิมชื่อเดิมแล้วก็
4 ปีหกเดือน
line product ก็คือยังคล้ายๆเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างแหละทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่าเพียงแต่ร้านหน้าตาใหม่ขึ้นแค่นั้น
เพียงแต่ไปนั่งทานที่ร้านได้
ใช่
ฮะ
แล้ว
ใช่
อืมฮึ
สวยงาม
เพราะฉะนั้นโอเคละเมนูที่สร้างชีวิตเราขึ้นมาก็คือเนี่ยแหละพวกดองดองทั้งหลายกุ้งดองแซลมอนดองเมื่อกี้น็อตกินไปแล้ว
แซลมอนอร่อยมากแอบกินไปแล้ว กินอร่อยมาก
ครับผม
แต่เมนูที่ดังจริงๆตอนนี้คือนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใครเป็นคนคิดค้น
เราเรียกว่าอะไรครับน้องวิวฮะ
คือตัวเนี้ยค่ะหนูตั้งชื่อให้มันว่าขนมมันจู
ขนมมันจู
ใช่เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบทานมันหวานมากแล้วก็วันหนึ่งคือแบบกินเป็นวันละ10กว่าลูกเลยอะไรเงี้ย
อืมเหรอ
อืม
ใช่หนูเคยทำสตาร์บัคแล้วก็จะมีขนมหน้าตาคล้ายๆประมาณเนี้ยค่ะแต่เมื่อประมาณแบบ8-9 ปีที่แล้ว
อ๋อเคยไปทำงานสตาร์บัคด้วยอ่าโอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เค
ก็คือแบบเมื่อประมาณ8-9ปีที่แล้วมันก็จะมีขนมหน้าตาประมาณเนี้ย
อืมอืม
จ้ะ
แล้วหนูก็จะแบบกินแต่ขนมตัวนี้อยู่แบบตลอดตลอดอะไรเงี้ยค่ะพอตอนแรกที่เริ่มขายแซลมอนใช่ไหมคะแล้วก็หนูเริ่มประมาณปี64ค่ะแล้วก็พอกลางปี65ค่ะแซลมอนขึ้นราคาเป็นเท่าตัวเลย
โอ้
แต่ว่าหนูก็ยังมีฐานลูกค้าอยู่ก็เลยแบบเราไม่สามารถขึ้นราคาได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม
อืม
หาแนวทางการปรับว่าจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เลยนึกถึงขนมตัวนี้ที่เราชอบทานค่ะ
อืม
ก็เลยแบบทำมันขึ้นมา
ไปเรียนที่ไหนล่ะ
หนูก็ search แล้วก็จะมี
YouTube อย่าบอกว่าดูจาก YouTube ออนไลน์อย่างเดียว
ไม่ค่ะดูเป็นคอร์สออนไลน์
เป็นคอร์ส
อ๋อไป
อ๋
ออนไลน์
โรงเรียนเลยแล้ว
ใช่
อ
ก็มาพัฒนาจนกลายเป็นสูตรของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้นี่มันดังขึ้นนะมันก็จริงๆมันหากินได้ทั่วไปนะถ้าพูดถึงกันเนอะถูกปะของเราพิเศษยังไง
ใช่ ของหนูก็ตัวแป้งกับตัวไส้อะค่ะก็จะทำเป็นแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลทราย
อันนี้มันจะแบบ จับตรงกลางมันจะยืดนะ
อ่าฮะ
จะแบบอย่างที่พี่แพทบอกอะค่ะว่าคือ เป็นทางใช่ทางเลือกสุขภาพ
healthy
มันจะอบมาร้อนๆอย่างนี้
อะไรเงี้ยค่ะ ใช่
นี่
แล้วยังไงพิเศษ
ค่ะอันนี้จะเป็นไส้ชีสค่ะ
อ๋อมีข้างในมีชีส
ใช่ค่ะ
ว้าว
อ๋ออ๋อมันเป็นมันแล้วก็มีไส้ข้างในอีกทีนึงหุ้มใน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยสุด
อีกทีนึง
อ่ะกินอันหนึ่งไหมอืม
ยอดอะ
อ่ะคืออะไรให้กิน
ต่างประเทศยังไม่มีเลยนะเนี่ยมันแล้วก็มีไส้ชีสอยู่ข้างใน
ปกติมันจะเป็นแค่มันเฉยๆถูก
อืม
ถูก
ไหม
ใช่ค่ะ
ต้อง
อืม
คือตอนแรกที่เริ่มทำหนูจะทำแค่2รสชาติก็คือ original แล้วก็ Nutella ค่ะ แต่พอทำกับพี่แพทแล้วก็แบบพัฒนาร่วมกันก็เลยเพิ่มรสชาติเข้ามา
อ่าฮะ
อร่อย
มีถั่วแดงแล้วก็ชีสเข้ามาด้วย
อร่อยมั้ย
ก็ดีกว่าพี่เทา
อร่อย
ใช่มันไม่มี
เวีย
กิน
น้ำตาล
ลองกินดูสิกิน
ร้อนๆลอง
อ่าเห็นคุณบอกดีคุณไม่ส่งมาเลยอ่ะ
ร้อน
พี่ต้อง
เออเนี่ย
ยืดนะ
ๆอร่อย
คือมันไม่หวานไม่หวานมากไปอะเนอะมันเหมือนรสธรรมชาติธรรมชาติเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยืดด้วยอ่ะ
อืม
แบบอยากคง concept ว่าแบบปรุงน้อยแต่ว่ายังมีความอร่อยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เอออร่อยเอาลองมั้ย
อืมอ้าว
อุ้ยหอมยังเลย
อ่ะนี่ไงมีคนมารับแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยว
เราได้เบรกสักพักแล้วกันเนาะ
ได้
เดี๋ยวกลับมาดูเมนูทั้งหมดครับผม
เดี๋ยวกลับมาเมนูทั้งหมดเลยครับช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวฮะ
เอาละครับและแน่นอนเมนู
อืม
signature ของร้านเนี้ยเป็นเวลาเกือบ4 ปีที่คอนเซปต์หวานน้อยแต่อร่อยมาก
ครับผม
เออ
เออแต่มันจริงๆนะ
อืม
มันหวานน้อยแต่อร่อยมากจริงเลย
ใช่
ซึ่งมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเมนูแบบสุขภาพถูกต้องไหม
สายสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ดูแล healthy เนาะ
ก็ดูผิวน้องก็ดิ
ดูดิ
เออ
สุขภาพดีไหมล่ะเออเนอะ
<laughs> สุขภาพดี
มันม่วงมันมีประโยชน์อะไรก่อน
มันม่วงคือเหมือนแบบว่าช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะมีไฟเบอร์อิ่มนานอะไร
อืม
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะ
อิ่มนาน
ไฟเบอร์เยอะ
ใช่ค่ะ
อ่า
มีไฟเบอร์สูง
อ๋อถ้ากินมันม่วงที่เขากินมันม่วงตอนลดความอ้วนก็คือมันจะอิ่มนาน
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แต่นี่คือไส้มันมันม่วงจริงๆถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไปกวนกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้นิดนึงให้มีรสชาติที่แบบกลมกล่อมขึ้น
ไม่ อ๋อคือไม่น้ำไอ้น้ำผึ้งมันก็ไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วถูกไหมมัน
อ่าฮะ
ใช่
หวานธรรมชาติเหมือนกัน
แล้วข้างในก็เป็นชีสเนาะ
ใช่ค่ะจะมีชีสถั่วแดงแล้วก็เอาใจแบบเด็กๆด้วยแบบนูเทลล่าอะไรอย่างเงี้ย
นูเทลล่าด้วยแล้วถัดมาจากมันม่วงนั้นอะไรอะครับน้องวิว
ใช่ค่ะ เป็นมัฟเฟิลค่ะ
มัฟเฟิล
วัฟเฟิลนี่กำลังทำอยู่เลย
อันนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ ใช่ก็คือเอาตัวมันจูอะค่ะไปอบในเตาวาฟเฟิลตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม texture ของแป้งอะค่ะให้มีความกรอบ
อ่าฮะ
อ๋อคือเอาไอ้เนี่ยแหละไปอบในเตานี่เหรอไหนเสร็จยัง
มากขึ้น ใช่ ใช่แต่ว่ามันจะแบบว่าจะต่างกันเลยนะถ้าแบบที่พี่กิน
คือสัมผัสรสชาติจะต่างกันเลย
ใช่จะมีความ
ข้างนอกมันจะกรอบ
มันเป็นไงอยู่
หอมใช่ จะมี
อ๋อเหรอ
มันเหมือนวัฟเฟิลเหรอ
ความหอมของน้ำ
อ่
ข้างนอกมันจะก
ผึ้ง
าแล้วข้างในมีไส้ไหมฮะอย่างนี้
รอบกว่าอันนี้มันจะดูแบบ
มีค่ะ
ข้างนอกมันจะ
ยืด
ก็คือเอามันจูไปอบ
กรอบ
ใช่
อ๋อก็มีไส้เหมือนกันเช่นเดียวกัน
ใช่ ร้อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวพี่เชาลองชิมดู
อันนี้ไส้ธรรมดา
นะฮะ
ร้อนนะอันนี้เป็น original อันนี้
อันนี้รสอะไรอันนี้ไส้อะไร
อันนี้เป็นไส้มันอย่างเดียวค่ะ
original ค่ะ
มันอย่างเดียว
ใช่
มันนะ
อีน็อตจะกินข้าวอาหารข้าวหรืออาหารหวาน
<laughs> กินหมดอ่ะ <laughs> อร่อยโอ้ย
นะฮะ
ร้อนนะคะ
ร้อน
ร้อนร้อน
โอ้ยร้อนโอ้ยหาที่วางก่อนร้อน
เอา พี่เอาพี่มา
เพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นวัฟเฟิลด้วย
<laughs> ร้อนโอ้ย
ใช่ค่ะ
นะฮะถัดมาก็เป็นมันม่วงที่เราไปทอดเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นอันนี้จะเป็นแบบว่าตัวมันหวานทอดสุญญากาศค่ะแล้วก็ไปปรุงรสจะมี3รสชาติมีไข่เค็มบาร์บีคิวแล้วก็พิซซ่าค่ะ
อ๋อ
ราคาเป็นไงบ้างน้ำมันจูในกล่องเท่าไหร่ลูก
เออมันจูชิดยังไงขอก่อนขายยังไง
มันจูแต่ละรสชาติราคาก็จะต่างกันค่ะ
ชอบแบบ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็น
นั้นนะคะ
original ก็กล่องละ 120 บาท
ใช่หนูชอบแบบนี้
มีสี่ชิ้น
ครับ
ใช่ค่ะมี4ชิ้นถ้าเป็นตัวชีสกับนูเทลล่าค่ะกล่องละ160บาทแต่ถ้าเป็นถั่วแดง4ชิ้นก็140บาท
อ่า อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วเป็นวัฟเฟิลอ่ะ
วาฟเฟิลก็จะขายเป็นแบบราคาเท่ากับตัวมันเลย
เท่ากันเลย
เท่ากัน
ใช่
แล้วถ้าเป็นมันทอดงี้
เลย
ปกติขายที่69บาทแต่ว่ามาทำราคาโปรโมชั่นในช่วงเปิดตัวค่ะ
อืม
จ้ะ
ก็ราคาถุงละ5 59บาท
ก็คือถุง
โอเค
อ๋อ 59
อย่างนี้แหละ
ใช่
บาท
ถุงอย่างเงี้ย59 บาท
โซนขนมผ่านแล้ว มาถึงนี่ดีกว่า
ของคาวโคตรผ่านบอกเลย
นี่เลยดีกว่า
อร่อยอร่อยใช่ไหม
โอ้อร่อย
signature ที่ร้านก็คือแซลมอนกับกุ้งดอง
ร้านที่สองแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราขายยังไงครับน้องวิว
คือตอนนี้หนูขายเป็นแบบเซตที่ขายดีค่ะที่เป็นแบบเซตข้าวหน้า
อืม
อ่า
ก็จะราคาเริ่มต้นที่ข้าวหน้ากุ้งดองคือ149บาทแล้วก็
ครับ
อืม
ข้าวหน้าแซลมอนกับข้าวหน้าดูโอที่มีแซลมอนกับกุ้งอะค่ะ189บาท
โอเค
ค่ะ
แล้วแซลมอนดองอ่ะกุ้งดองล่ะเท่าไหร่
108 100
ไม่มีข้าว
ตอนนี้กำลังจะทำราคาที่เป็นแบบเซตอยู่ค่ะ
อ่าโอเคน้ำจิ้มได้ข่าวว่าจะทำขายแล้ว
อร่อยมากน้ำจิ้ม
ใช่น้ำจิ้ม
อร่อยมากจริง
เพราะว่าแบบคนจากที่อื่นมาทานอะไรเงี้ยก็ขอซื้อน้ำจิ้มกลับไปอะไรเงี้ยแหละบางคนก็แบบขายสูตรไหมอะไรเงี้ย
นั่นไง พี่ชาวว่านี่ต้องทำน้ำจิ้มขายด้วย
อืม น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหม
น้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อย ล่าสุดวันเกิดนี่สั่งได้
สั่งได้ค่ะ
เค้กตัว
เป็นเค้ก
วัน
หนอนเหรอ
แซลมอนเหรอ
นี้ทำพิเศษมาให้รายการแฉก็คือ
โอ้ยนั่นไงเขาเขียนว่าแฉ
ใช่
ถูก
อ๋อเออต้องดูมุมบนหา
ใช่
ข้างบนก็เป็น
ว่าแฉเออ
ว่าแฉ
แซลมอน
เนี่ยเห็นชัดเลย
อ่
ใช่
แฉ
ตอนแรกฉันก็อ่านไม่ออกพี่หนูอุตส่าห์นั่งทำมาให้พี่
า
แฉจริงแฉจริง
ถูกแล้วข้างล่างก็เป็นข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเป็นก้าว
นะฮะอย่างนี้เราก็มีขายด้วย
มีขาย
อร่อยไหม
นะครับแล้วแต่ไซส์ขนาด
อร่อยฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เนาะ
สั่งที่ไหนยังไงร้านคุณ
โอเค
Delivery เฉพาะบางแสนใช่ไหม
ใช่ค่ะมี Delivery เฉพาะบางแสนถ้า
เอา แล้วหนูออกรายการกรุงเทพทำไมลูก
เกิด ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าตัวแซลมอนนะคะแต่ถ้าเกิด
อ๋อแต่นางชอบไปออกงานอ้ำๆอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ใช่
อ่
เนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวขนมอะค่ะสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะ
า
อืม
โอเค แล้วค่าขนมนี่ทั่วประเทศ
สั่งที่ไหนล่ะ
ใช่ค่ะ
สั่งที่ไหนลูก
สั่งได้ที่เพจแล้วก็เพจ Facebook IG หรือว่า Line Official ค่ะ ไอลาวิน Dining ค่ะ
อ๋อนะฮะ
อันนี้เก็บได้นานไหมเก็บได้เท่าไหร่
เก็บในตู้เย็นได้7วันค่ะ
7 วันเนาะ
7วัน
ใช่แต่
อยากได้น้องมันม่วงทำไงตุ๊กตา
ซื้อครบ300บาทค่ะก็คือซื้อตัวมันจูครบ300บาทจะได้แถมฟรี1ตัว
สองกล่องก็ได้แล้ว
อ่
ใช่ค่ะ
สองก
า
เอาง่ายๆแล้วถ้าสมมุติเราอยากจะรู้ว่ามันกินยังไงให้มันต้องขอแนะนำว่าให้กินร้อนๆ
ล่องแล้ว อืม
แต่จะกินยังไงร้อนๆเนี่ยเขาจะมีวิธีบอกเลยเนาะ
ถูก
มีวิธีเก็บรักษามีวิธีใช้ทอดไร้น้ำมันอุดเตาอบแล้วก็กระทะเชฟรอนเนาะตัวเองเนาะ
ถูกต้องแต่ถ้าสายแซ่บพี่การันตีน้ำจิ้มร้านนี้สุดยอดมากๆแซ่บสุดๆอร่อยสุดๆเลย
มันมีวิธีหมดเลย ฮะ ครับ อ่ะ
หมดแล้ว
อีน็อตมึงต้องฉีดยาเพราะงั้นนะมึงอ้วน
หมด ต้องเสียแล้ว
มึงกิ
<laughs>
อาหารสุขภาพ
นใหญ่เลย
อ่ะน้องแพท
สุขภาพไม่เป็นไร
มึงต้องไปฉีดยาเนาะ
ฝากหน่อยฝากร้านหน่อย
ฝากร้านเหรอคะ
ใช่
ก็ถ้าใครแวะไปบางแสนก็อย่าลืมร้านไอลวินค่ะแล้วก็
อยู่ตรงไหนของบางแสนคะ
อยู่ตรงซอยจริญค่ะก่อนเส้นลงหาดค่ะ
อ่า
โอเค
ตอนนี้เราก็ยังแบ่งเงินกันลงตัวเนาะ
ตรงตัว
ลงตัว
ยังไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ทะเลาะกันเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่เช้าเขารักกันดีพึ่งพาอาศัยกัน
โอเคมัน ต้องไว้ใจกันมาก
อย่างเงี้
เออ
ยจะอยู่ได้นานรู้ไหม
ใช่
อ่า
คนหนึ่งเป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งแบบว่าเคยเป็นคนขายเป็นแบบเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย
ใช่
ถูก
แล้วก็จะซื้อกันอย่างเงี้ย
เข้าใจกัน
ขอให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณ
ขอให้
ผม
ค่ะ
วันหนึ่ง
ค่ะ
มาเปิดสาขาในกรุงเทพ
หนูตอนนี้หนูเดี๋ยวหนูมีงานไปอยู่หนึ่งเป็นร้านเนี่ยอ้ำเนาะ
ก็ตอนนี้ถ้าที่กรุงเทพก็พยายามแบบว่าออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกงานออกบูธเนาะ
แล้วงานหน้าหนูไปไหน
ใช่ งานหน้ายังไม่รู้ค่ะ
เอ้าอีบ้า
ไปบางแสนก่อน
ไปบางแสนก่อน
เสาร์อาทิตย์นี้ไปบางแสนก่อน
สั่ง Facebook อะทางอินสตาแกรมไปก่อน
เพราะเดี๋ยวนี้บางแสนชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วใกล้มากแป๊บเดียวไปชั้นกลับก็ได้
ครับแป๊บเดียว ขนมทั่วประเทศแต่นี่ก็คือแวะไปทานกันแล้วกัน
จ้า
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณน้องแพทน้องวิวครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ